สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดลาซานญ่านะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ สับหอมหัวใหญ่ประมาณนี้หรือว่าฝอยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้มันหอมค่ะ สำหรับลาซานญ่าแม่น้อยเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ลงไว้ใน YouTube ให้แล้วนะคะ ในหมวดของอาหารฝรั่งครัวบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดให้มันง่ายเข้ากว่าหั้นอีกนะคะ จะรวบรัดตัดตอนให้สำหรับคนที่อยากกินแล้วก็บ่อยากเฮ็ดขั้นตอนให้มันวุ่นวายนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดแบบสูตรง่ายกว่าสูตรเก่าอีกนะคะ วันนี้รวบรัดตัดตอน ให้อีกหนึ่งเมนูนะคะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับพี่น้องที่มากินลาซานญ่าพี่น้องอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดได้นะคะ เพราะว่ามีแผ่นขายนะคะในห้าง ในแผนกขายพวกเครื่องเทศของอาหารฝรั่งขายพวกเส้นพาสต้าเส้นสปาเกตตีมันจะมีแผ่นขายนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็เอาไปซื้อแล้วลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเฮาเฮ็ดเองอยู่บ้านถูกกว่าด้วยซ้ำนะคะ แม่ก็จะผัดให้มันหอมเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มันหอมเหลืองก่อนนะคะ ผัดไปจนมันหอมเหลืองนะคะ นี่อีกหนึ่งลาซานญ่าเป็นวิธีการเฮ็ดลาซานญ่าที่ง่ายง่ายกว่าแบบเก่าที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อนะคะรอมันให้มันเหลืองก่อนนะคะ ค่ะพอเริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มหอมเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่เป็นเนื้อบดนะคะ ผู้ใดกินเนื้อก็ใส่เนื้อนะคะ ผู้ใดกินไก่ก็ใส่ไก่บด ผู้ใดกินหมูก็ใส่หมูบดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ หมูเนื้อไก่แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็สุดแท้แต่แต่มื้อนี้แม่น้อยเฮ็ดเป็นเนื้อนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่กินเนื้อนะคะ ผัดหอมเหลืองแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อให้สุกนะคะ มื้อนี้แม่น้อยซื้อเนื้อบดมา ผัดไปจนเนื้อมันเข้าล้วนเนื้อบรรจุสุกพุ่นละค่ะ บ่ต้องใส่หยังอีกนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำมัน น้ำมันจากเนื้อก็ออกมา เราก็จะผัดไปจนสุกเดี๋ยวมารอเบิ่งตอนสุกนะคะเห็นบ่คะเนื้อเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะพอเนื้อเฮาสุกหมดแล้วนะคะเฮาก็จะใส่นมลงไปค่ะ เป็นนมนมจืดนะคะ ใส่นมจืดลงไปค่ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมหรือว่า grädde นะคะ ภาษาภาษาอังกฤษเอิ้นวิปปิ้งครีมแต่ว่าภาษาสวีเดนเอิ้น grädde นะคะ grädde น้ำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กะปริมาณลงไปนะคะ ในการเฮ็ดลาซานญ่านี่ถ้าซอสแห้งข้นแห้งแซ่บนะคะ ดังนั้นแม่น้อยจะใส่นมลงไปบ่หลายทอ grädde แม่น้อยจะใส่ grädde หลายกว่าหรือว่าวิปปิ้งครีมหลายๆนะคะ มันจะได้เข้มข้นแล้วก็จะแซ่บนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดนึงล้างกระป๋องนะคะ เหมือนเดิมค่ะเสียดายของนะคะ เรื่องของเรื่อง ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะเราก็จะคนเบิงถ้าหากว่า ถ้าหากว่าคนเบิงแล้วเออเนื้อสัมผัสน้ำหน่อย เนื้อมันหลายอยู่เท่ากับ ใส่นมลงไปเพิ่มอีกนะคะเพิ่มปริมาณนมลงไป จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ นี่คือซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะใส่ไปหลายเติบ แต่ว่าสิบ่หลายเกินควรเอาหลายแบบพอดีกับว่ามันนัว แต่ว่าเราสิเอาสีมันจากมะเขือเทศเนื้อมะเขือเทศอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ซอสมะเขือเทศหลายมันจะออกเปรี้ยวไปนะคะมันจะบ่แซ่บเราจะใส่เอาแค่พอรสชาติมันน่ะดึงดูด แค่นั้นนะคะแล้วสีที่เราสิได้อีหลีเลยก็คือ ได้จากมะเขือเทศที่เป็นเนื้อนะคะเฉพาะเนื้อที่มันบดมานะคะเดี๋ยวแม่น้อยให้เบิ่งนะคะกำลังเปิดถุงอยู่นะคะ นี่คือ เนื้อมะเขือเทศนะคะ นี่คือเนื้อมะเขือเทศนะคะ โอ้ บ่ได้บ่ได้พี่น้องมันเสียแล้วไม่ยังไงก็จะบ่ใส่นะคะ สิบ่ใส่ สิบ่ใส่หลายสิบ่ใส่เลยเพราะว่าลืมว่าเบิ่งมันเสียมันเสียเฮาก็บ่ใส่เฮาก็จะใส่เพิ่มเป็นมะเขือเทศลงไปเลยสั่น ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ เพิ่มลงไปอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดรสชาติด้วยเกลือบ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เบิ่งเฮ็ดเที่ยวที่แล้วแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันขึ้นรา นี่คือความ ผิดพลาดในการเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าเป็นหยังนี่คือการเฮ็ดกับข้าวในสไตล์บ้านๆเนาะค่ะ ข้อผิดพลาดมันย่อมเกิดขึ้นได้นะคะเมื่อเมื่อเฮาบ่มีเนื้อมะเขือเทศเฮาก็บ่ต้องใส่เฮาใส่มะเขือเทศลงไปอีกแต่ว่าเฮาเฮาฮู้ว่ามันสิส้ม ดังนั้นเฮาสิปรับรสชาติโดยการใส่เกลือ ลงไป นี่คือเกลือนะคะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วเราก็จะใส่พริกไทยดำบดนะคะ ใส่พริกไทยดำลงไป พริกไทยดำนะคะ หลายหน่อยขึ้นแต่ความชอบของพี่น้องเนาะค่ะ ใส่กระเทียมป่นนะคะ กระเทียมบด ลงไป ตามด้วย ฮัลโลมอดฝรั่งหรือว่ารสดีฝรั่งนะคะ เออพ่อใหญ่ไปไว้ใส่ของแม่ใหญ่น้อยอีกเนาะบัด นี่ค่ะ ฮาโรมอดฝรั่งหรือรสดีฝรั่งนะจ๊ะ ใส่ลงไป พอก่อนนะคะจะพอใส่อย่างมากมายนะคะชิมก่อนบัดนี้ ต้มไปสักพักให้มันเดือดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันได้รสชาติตรงไหนเราจังว่ากันเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะรอให้มันเดือดเนาะค่ะ จ้าพอเดือดแล้วเนาะค่ะสีเฮายังบ่งามนะคะเพราะว่าเฮาบ่มีเนื้อมะเขือเทศใส่มีหน่อยจะเปลี่ยนแปลงสูตรโดยการใส่ปาปริก้าลงไปนะคะก็เอาสีมันนะคะสำหรับปาปริก้ามันบ่เผ็ดนะคะมันเป็นพริกไงนะคะ เนี่ยค่ะพริกไงแบบเนี่ยในรูป บดเขาเอาสีมันนะคะไม่ไงก็จะเพิ่มปาปริก้าลงไปเพื่อเอาสีมันนะคะ สูตรของแม่ไหย่น้อยบ่ได้ให้มันวุ่นวายค่ะบ่มีอันนึงก็เอาอันนึงผสมนะคะแต่จะต้องกินได้และต้องยังคงความเป็นของอาหารฝรั่งอยู่นะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปอีกนิดนึงพอนะคะ จากนั้นแม่น้อยก็จะชิมรสชาติว่าขาดอันไหนต้องเพิ่มอันใดนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ พอให้เข้ากันแล้วก็ชิมนะคะ ขาดเกลือนิดนึง เติมเกลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลตัดรสชาตินิดนึง เพราะมันมีความปลาแรมปลาแรมของซอสมะเขือเทศแล้วนะคะดังนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลลงไป นิดเดียวนะคะอาหารฝรั่งบ่แม่นอาหารไทยนะคะ จะบ่ออกหวานนะคะ จะออกปลาแรมปลาแรมนะคะในเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมแป้งมันนะคะ เตรียมแป้งมันแป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งถ้าพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ใส่แป้งโปตาติสนะนะโปตมันจะเขียนไว้ว่าโปตาติส แป้งโปตาติส จังซี่นะคะ ผสมน้ำด้วยค่ะ ผสมน้ำเปล่านั่นแหละค่ะเฮ็ดให้ซอสมันเหนียวนะคะเพื่อที่เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นลาซานญ่านะคะ นี่ก็เตรียมแป้งก่อนแป๊บเดียว ไม่วุ่นวายยุ่งยากอะไรเลยไม่ต้องเคี่ยวเลยนะคะ เพราะทุกอย่างสดอันสุกก็เสร็จสับได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องอบอีกเทื่อนึงนะคะ ดังนั้นเขาก็บ่ต้องเคี่ยวบ่ต้องหยังมันนะคะ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วแป้งเขาก็เทค่อยๆเทลงไปนะคะ ถามว่าเอาให้เหนียวบ่เอาให้เหนียวค่ะ เอาให้ข้นเลยนะคะสำหรับซอสนะคะ เหมือนเดิมเราต้องคนละสัมผัสเบื้องก่อนนะคะ ยังบ่ได้นะคะต้องเพิ่มแป้งอีกนะคะ ยับออกจักหน่อยไฟมันแห้งโพดมันเด้งมันเด้งนะคะมันเด้งถึงไม่ใหญ่หน่อยพร้อมนะคะอ่อนพร้อมนะคะ มันร้อนเกิน เดี๋ยวขอยับหม้อออกนิดนึงซ้ำซ่าไปคนแป้งนะคะ การเฮ็ดกับข้าวมันก็แบบนี้แหละค่ะครัวบ้านๆ ถ้าบ่ได้เตรียมอีหยังไว้นะคะดังนั้นก็จะได้เห็นเหตุการณ์สดๆตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะค่ะว่าการเฮ็ดกับข้าวมันก็ต้องมีแบบนี้แบบนี้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดามากเลยในการเฮ็ดกับข้าวนะคะนี่ก็จะเพิ่มแป้งไปอีกนิดนึงนะคะ ว่าซอสเขายังบ่ข้น ยับหม้อเขามาขึ้น ปิดไฟแล้วนะคะ พอแล้วค่ะซ้ำนี่ถือว่าใส่ได้แล้วนะคะเพราะเดี๋ยว มันจะเหนียวเกินไป แต่ว่าเราก็ต้องคนเพื่อความมั่นใจก่อนนะคะคนเบิ่งให้มันพอดี บ่เหลวเกินไปแล้วก็บ่ข้นเกินไป สำหรับเอาไปวางในแผ่นแป้งเนาะค่ะ ก็เสร็จสับแล้วนะคะเดี๋ยวมันเย็นมันก็สิ เดี๋ยวมันเย็นมันก็สิเหนียวขึ้นกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้แล้วเราก็เอาแผ่นลาซานญ่านะคะแผ่นลาซานญ่ามันจะมีหลายแบบนะคะแบบใดก็ได้ว่าให้มันเป็นแผ่นลาซานญ่านะคะเราก็เสียวางลงนะคะ วางลงไปเลยค่ะ วางลงก้นถาดก่อนนะคะพี่น้องใส่ถาดหน่อยถาดใหญ่ ก็เอาไปพัฒนาเอานะคะมีหน่อยให้ได้เบิ่งเป็นข้อสังเกตนะคะ พ่อใหญ่ดีใจร้ายได้กินนะคะเมื่อนี้เป็นได้กินอาหารโปรดเพิ่นอีกหนึ่งเมนูนะ สำหรับซอสนะคะหลังจากเย็นแล้วมันสิข้นแบบนี้ได้ไหมหน่อยตักให้เบิ่งนะคะมันจะข้นแบบนี้นะคะ ถ้าของพี่น้องบ่ข้นให้ไปเอาเพิ่มแป้งใหม่นะคะเพิ่มแป้งตั้งไฟแล้วเพิ่มแป้งลงไปใหม่นะคะต้องทำให้มันข้นเหนียวแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนการใส่แต่ละชั้นของพี่น้องสิใส่หน่อยใส่หลาย ก็แล้วแต่นะคะอันนี้ขึ้นอยู่ที่ความอยากกินแบบ เนื้อเยอะๆแป้งน้อยๆหรือว่าอยากกินแป้งหลายๆเนื้อเยอะๆอันนี้มันเป็นครัวของเราเองนะคะเราทำงานเราทำงานหาเงินมาได้เราอยากกินแบบใดก็สรรหาเอานะคะ ดัดแปลงเอานะจ๊ะ นี่ค่ะมันก็จะเข้มข้นแบบนี้เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วถาดนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว ไปให้ทั่วเพราะเขาสิอบเดี๋ยวแล้วตัดมันจะได้ ทั่วถึงนะคะมันจะได้สวยงามน่ากินนะจ๊ะเห็นไหมคะพอเกลี่ยทั่วถาดเสร็จปุ๊บ โรยชีสค่ะ โรยชีสลงไปใส่ลงไปไม่ต้องยั้ง มักยืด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 ใส่หลายๆลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชั้นต่อไปเราก็เอานี่ลงเลย แผ่นมันเองนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไหนใส่ไหลแล้วแต่บ่ต้องไปสนใจมัน ขอให้แต่มันเต็มถาดจบ ตักชั้นต่อไปใส่ลงไปอีกนะคะ จากนั้นเราสินำไปอบไฟนะคะ ในเตาอบ ไฟสองร้อยองศา อบประมาณสัก ยี่สิบห้านาทีก็ถือว่าพอแล้วนะคะ ไฟบนล่างนะคะ ยี่สิบห้านาทีพอแล้ว เพราะว่า เพราะว่าหยังคะ เพราะว่าหมูหรือเนื้อที่เราเฮ็ดเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ เพียงแต่เราไปอบให้มันเข้ากัน ให้แผ่นแป้งลาซานญ่าเนี่ยมันกลืนตัว คายตัว เขาเอิ้นคายตัว มันกลืนตัว คายตัวเข้าไปกับซอสเนาะค่ะ แม่น้อยจะเน้นซอส แผ่นแป้งแม่น้อยบ่ได้บ่เน้นนะคะ เพราะว่าอยากให้พ่อใหญ่กินแบบเนื้อเยอะๆ สำหรับเมนูนี้แม่น้อยบ่กินเพราะว่ามีชีสนะคะ บอกไว้ก่อน ทำให้กินแต่ว่าแม่ไม่กินเองนะคะ เพราะมีชีสแม่น้อยบ่กิน โรยลงไปจังซี่ล่ะค่ะ บ่ต้องเฮ็ดขี้ถี่ดอกค่ะ เฮ็ดกินเองนะคะ เอาคุณภาพนะคะ เราไม่ได้ทำขาย ใส่ลงไปค่ะ แผ่นเรียงลงไป โอ้ยหอม หอมก็ได้แต่หอมแหละ เพราะว่าตัวเองบ่กินเนาะ ใส่สองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นทับซ้อนกันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองนะคะ บ่ได้ต้องคำ บ่ต้องไปคำนึงถึงต้นทุนนะคะ นี่คือการคืนกำไรให้ร่างกายเนาะค่ะ กินอะไรก็ต้องกินให้มันแซ่บๆ สงสารพ่อใหญ่แล้วกินอาหารซ้ำเดิมหลายอย่างแล้ว แล้วของในตู้เย็นมันก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วในช่องฟรีซก็เลยอ่ะโอเคฉันจะเฮ็ดให้เธอ มื้อนี้ฉันอารมณ์ดีก็เลยแวะห้างซื้อของมาเฮ็ด สำหรับลาซานญ่ามีสองสูตรนะคะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้นะคะ ในไฟล์ YouTube นะคะ ชอบสูตรไหนชอบแบบไหนก็รังสรรค์และเลือกที่จะกินด้วยตัวเองนะจ๊ะ หรือจะลองเฮ็ดทั้งสองสูตรแล้วก็อันใดแซ่บก็เลือกอันนั้นนะคะ ไม่ว่ากัน โรยชีสลงไปค่ะ สำหรับว่าเฮ็ดจักสันจักสันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะคะ อยู่ที่ถาด อยู่ที่ความต้องการของพี่น้องว่าอยากได้หนาส่ำใด บางส่ำใด โรยไปให้มันทั่ว เวลาเราตัดมันสิได้แซ่บ สำหรับคนที่ชอบชีสใส่ลงไปไม่ต้องกลัว กินอาหารฝรั่งคันย่านอ้วนก็บ่ได้กินเลยเนาะค่ะ งานนี้ ต้องกล้าๆหน่อย คือขึ้นมาอันบ่ล่ะ ใส่ลงไปอีก ชั้นสุดท้ายนะคะ นี่เราก็จะโปะด้วยเนื้อที่เราเฮ็ดนะคะ พยายามให้มันข้นแบบไม่น้อยๆนะคะ ถ้าหากของพี่น้อย พี่น้องเอามาวางไว้แล้ว มันบ่ข้น เอาลง เอาไปตั้งไฟใหม่นะคะ ตั้งไฟใหม่ แล้วก็เพิ่มแป้งมันผสมน้ำลงไปนะคะ ให้มันเหนียวข้นแบบนี้นะคะ จะได้อร่อย เนี่ย เห็นไหมเขี่ยให้ทั่ว นี่คือรอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาจะเพื่อใส่ชีสแล้วก็ เอาเข้าอบนะคะ ค่ะตรงมุมนิดนึง จ้ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เคี่ยวให้ทั่วแล้วนะคะเขาก็จะโรยชีส เคี่ยวไม่หน่อยซื้อมาโลนึงชีสนะ ให้พ่อใหญ่กินให้แบบว่าพุงกลางไปเลย นี่นะคะ น่ากินบ่เดี๋ยว อบออกมาแห้งสิน่ากินนะคะ พี่น้องลองวาดภาพดูชีสเวลาถึงเตาอบมันจะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่อบเสร็จแล้วเนาะค่ะ ไฟสองร้อยใส่เวลายี่สิบห้านาทีนะคะ หรือว่าสามสิบนาทีพี่น้องก็ต้องเบิ่งเอาถ้าเห็นชีสข้างหน้าเริ่มกรอบเหลืองงามแล้วก็ถือว่าพอนะคะ เอาออกมาแล้วก็วางให้เย็นแล้วก็ตัดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อนะคะ จ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลาซานญ่าเห็นบ่คะ สีสันน่ากินบ่คะลาซานญ่าเนาะค่ะ ไม่ได้ก็จะทิ้งไว้มันเย็นสักพักเลยนะคะ ค่อยตัดนะคะบ่ตัดตอนร้อนนะคะ มันจะบ่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ทิ้งไว้มันอุ่นจักหน่อยนะคะหลังจากเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะเราสิทิ้งไว้มันอุ่นแป๊บนึงเพื่อที่เราจะตัดนะคะ ให้มันคงรูปร่างก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลาซานญ่าพ่อใหญ่พร้อมจะจะกินแล้วเห็นบ่คะสั่นของลาซานญ่าน่ากินบ่คะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ